สวัสดีครับ เช้านี้อยู่กับพริกแดงนะครับ สุดหล่อโอ้สุดสวย น้องพริกแดงครับ ก็สองเดือนกว่าๆครับ สวยงาม แม่อยู่ไหนแล้วเนี่ยแม่น่ะ ไข่น้อยอยู่ไหน ฮะคุณแม่ไข่น้อยอยู่ไหนครับ จะเดินชนอยู่เรื่อยเลยนะครับ อ่ากินหญ้าไปกินหญ้าไปไม่กวนละ ไม่กวนละอ๋อคุณแม่ไข่น้อย คุณแม่ไข่น้อยอยู่ด้านนอกนะครับ โอ้แสงสะท้อนพี่น้องครับย่ำเศร้าครับ สวัสดีย่ำเศร้าครับทั่วโลกครับที่กำลังติดตามรับชมนะครับ อ๋ออยู่ด้านนอกอยู่ด้านนอก กำลังกินฟางกันอยู่นะครับวันนี้เกี่ยวข้าวครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยครับ บรรยากาศอยู่คอกงัวครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับลมเย็นว้อยว้อยครับ ส่วนพริกแดงกะ พุ่นน่ะ ม่วนหลายม่วนกินหญ้าม่วนกินฟาง แล้วเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม บรรยากาศอยู่ทายอยู่ทง คอกงัวครับแสงแดดย่ำเช้าพี่น้องเอ้ยนะครับนี่ นะครับ เป็นยังไงแน่นะครับสบายดีอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับอากาศ เปลี่ยนแปลงนะครับช่วงนี้ลมหนาว เย็นมาว้อยวอยครับจะในกันอย่าลืมนะออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอนะครับห่มผ้าหนาๆนะครับ โดยความหักปรารถนาดีโดยความเป็นห่วงเป็นใยครับ เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ